ตนี้กำลังก่อสร้างนะเดี๋ยวเขาเลี้ยวกัวเข้าไปฝุ่นคิีดหลงน้ำฝุ่นท่านหลวงไป ภาษามาลีนหลายอยูน่นะโอ้ทรศัพท์ขามีโมงปกกุกเนาะยกปิดก็ ถ่ายสบายดีเลยทุกคนกลุ่มย้อนยองระยะมันเด้ทุกคนพัดลมเลยมพวกงามหูงามตาต้องขอโทษขอภัยธรมรมดาท่านตุทุกคนวันนี้ขเขาจรมาถ่ายอันถ่ายอินดี้ผมถ่ายรูปถ่ายยางมีคนลหลายๆลานี่บรรยากาศสุกคนอยู่ที่ที่จริ ikit เมือง,ง,งท่าหลวงนั่นเอง นน้องใหญ่เลย,เลยแต่ก่อนมีอยู่แคมป์พวกนี้จะมีบรรดาหานาฮานะทุกคนแต่ว่าตอนนี้พ่นฮือถอดออกหมดแล้วนะเพิ่นจะปรับปรุงพื้นใหมเนะเดี๋ยวเขาคิดละจักอ้อมหลอกอ้อ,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 หอมหลอกเลยพาทุกคนเิ่งแบบสดเลยยำแรงมานี่เต็มทุกคน ประชาชนหรือว่าสาวนะักขอลวงเป็นจันเนาะผู้ที่ดำลงชีวิตยอยู่ในนครหลวงเียงจันเพื่อจะมักมาออกกำลังกายมาล้นมาเล่นมาขอพักผ่อนยามแรงแบบนี้อยู่เขียนนี้หลายเลยเลยจุดที่สาวนะัรหลวงเียนจันเคยไปลิ้นไปเที่ยวก็มีจุดนี้จุดหนึ่งเนาะแล้วก็แคมป์ของเนาะเป็นบอลเล่นเป็นบอลออกกำลังกายของสาวนครหลวงเี็งจันในยามใกล้ข้า,ขางลงแรงเนาะเหมือนว่าเป็นส่วนสาธารณะ ้นเ้า้นไหม้้นอย่างเนาะิ่นกลูกอยู่สองข้างทางนี่กันง่ายงามแล้วเนาะความสูงมือนนั้นแล้วก็น่าจะเป็นหุ่มเป็นอย่างให้บรรดาท่านผู้ชมได้บึง่งได้ชมแล้วก็ผู้ที่มาเล่นมาออกกำลังกายกันจะได้เป็นหุ่มเนาะถ่ายภาพถ่ายอย่าง ทางพัฒนาสถารนาล้าซุขหรือว่าโคงเฮียนมหาลัยไม่อย่างครบอยู่ใดนี้ทุกคนชาคุณพัฒนาเขตนี้แล้วสําเร็จจะหลายเลยแหละเดี๋ยวขอเข้าไปเบื้องบนที่ก็จ้ามักไท้หู้ไทยอย่างนะข้าไปย่างเบืนะ้องบน เบรกรถคือแรงเนาะทุกคนอีดอิดอิด,อด,อดรถก็ยืมรถเข้ามาจำได้นี่ทุกคน <c oughs> แต่ก่อนครับจะปัน่นจะทิ้งเนาะนเดี๋ยวขับไปเบิ่งไหนขจจเจ้าเชียงไชยห้ามสิบเบ็ดห้ามรถจักรรถทีเกี่ยงงานภาพพื้นจะถืกปั๊มใหม่ห้ามสิบเบ็ดแต่ว่าเราเห็นขจ้านางสิบเบ็ดอยู่ฮัน <c oughs> สั่งกระป๋อห้ามที่ทุกคนโอ้โอลงมาแล้วทุกคนตอนนี้เอาไริมาดตนเติบเลยดิบรรยากาศประมาณนี้ บรรยากาศประมาณน,นี้ทุกคนโอ้มาบึงนี่งามวิวงามทุกคนขจาหมักมาไทยหูดไทยยังเอาไป,ปบึ้งขจ้าสิใใ่เป็ดนได้ปับวะยังพองใจ เราได้ยินนี่เป็นคือมปนอย่าง่าทุกคนลักษณะคือคนต่างชาตินะคพนต่างประเทศนะทุกคนหน้าเพิ่นจะบโฮูเนาะเพิ่นบบฮูกดห้ามอย่างต่างบ่เนาเห็นเพื่อนขีนใส่จุดนั้นเพิ่นบบให้สิ์เนาะแต่ว่าเราม่สิ์แต่ว่าเขาได้ยินเพื่อนพูดเพื่อนสนทนาจะเป็นภาษาต่างประเทศบบเป็นคนลาวเนาะเพิ่นจะมาสิิ์ลิ้นสิ่อย่างประมาณนี้แหละตั้งออกกำลังกายตั้งอย่างประมาณนี้เนาะ ก็เป็นอย่างเพราะว่ากันทุกคนโอ้น้ำใสอยู่ได้ทุกคนน่าจะลึกเพ่นจะบอมบัดไม่อย่างประมาณนี้แหละน้ำ ที่ไปเลาะเบิ่งเส้นทางนั้นอยู่ฝาเบื้งนั้นทุกคนที่เขาเจ้าเฮ็ดใหม่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งคนเขาเจ้ามาย่างมันแล้วออกกำลังกายหลายอยู่เนาะทุกคนมีว่าหลายอยู่ที่เฮาเห็นยังเข้าเห็นมาแลนด์มาแลนด์เห็บุแลนด์เลยแล้วมึงบมาแลนด์กินี๋ยวหอบไปเบิ่งเบื้องที่ประเทศใหม่เนาะ จะไปทางนั้นอาจจะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตัวห้อมถึงนะห้อมนี่ยังไม่ทันแล้วเทืนะ่อกนะยังเป็นวัดอยู่ตัวตนเพป็นยังไม่ทันต่อไปเทืนะ่อถ้าเพป็นต่อไปจะไปทอดเนะสืถนนฝั่งเบื้องนั้น ที่ยีย่ตะเขตเขาพุ่นนาะ ที่เป็นทางวงเวียนอ้อมถนน,นอ้อมหนองบทะถลวงเพิ่นจะปลูกเป็นต้นคือต้นเ้าเนาะแต่ว่าตัวน,นี้มันต้นไม่อย่างของฮารู้หมือกันนะเป็นใบนิดน้อยนะ จะมีเขตพัฒนาหลายๆเขตเด่นในเขาพูดยืนทุกคนคเพิ่นเอิญเขตพัฒนาไม่ยังวะลักษณะวูเขตเขตพัฒนาบึงท่านหลวงนี่เขตพัฒนาไซเซียทาอะไรไม่ไม่ยังประมาณนี้ยังมีหลายๆเนาะเขาจะเป็นต้องได้ไปศึกษาข้อมูลก่อนเขาจึงสามารถอธิบายได้ให้ทุกคนได้เบ่งถ้าเขาก็าไปถ้ามันเป็นข้อมูลที่คาดเคลื่อนมม่ยังนะ้องขอโทษขออภยัยธรรมดาท่านสมเด็จทุกคน เบืงนี้ประมาณนี้โเหมือนประชาชนยุคกี้นี่มีคนมาเล่นมาเที่ยวหลายอย่งางแรงเนาะประชาชนที่ดำรงชีวิตยอยู่ในเขตนี้ค่าเจ้าก็จะมาเล่นมาเที่ยวต่อไปถ้าประเทศครงการนี้สําเร็จแล้วรอมาเบิ่องทำกันเด้อทุกคนว่าสี่หุ่งเหืองทำได้รอเขาที่ทันได้เบิ่งอยู่บ่ <c oughs> น่าจะทันได้เบิ่งอยู่เนาะอายุยังน้อยอยู่ โควิดมันโอมานี่คนน่าจะเร็วไวกว่านี้เนาะจะพัฒนาหลายกว่านี้อันนี้ญาติมันลาซา้อนตัวนี้เลยเนาะแต่ว่าดินแค่นี้มันก็ยังเป็นบึงนะทุกคนถ้าเราเฮ็ดว้มันก็จะโบโบเน่นหนาบัดใดเขาต้องเบิ่งพื้นฐานของดินก่อนเนาะตั้งตึกตั้งอย่างขึ้นมาให้มันได้มาตรฐานเนาะถ้าเราฟ้าเฮ็ดอย่างต่างๆถ้ามันพื้นฐานมันโบราณแน่นแล้วก็โบโบยากับัดเนาะ มั่นใจปันไดถ้าเขาให้เวลาในการสร้างพื้นฐานข้างล่างของมันให้มันดีมาต้นแล้วมันจะดนะีถ้าเห็ดมาลุมมาลุ่ยไปนี่มันก็สาเร็จไวอยู่แต่บได้มาตรฐานก็มันจะส่งผลบอดีเนาะโอ้เบื่องนี้ยังเป็นดินที่เพิ่นขุดกาลังสิโถ่เ<ม>สาชิมเท่อย่างว้ข่าสัา้นลา เ้ทุกคนตอนนี้เราได้ลงมาย่างเบื้งเนาะเฮาสิมาล่อเบื้งเขตน,นี้เนาะจัะน้อยเฮาสิพาทุกคนไปเบื้งตลาดเนาะตลาดบึงท่านหลวงเนาะเป็นตลาดขายาส่งมันอย่างประมาณนี้ได้ยินข่าวเจ้าว่าขายพักขายมีมันอย่างถือเนาะาเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปล่อเบื้งอันนี้เราลงมาย่างล่อเบืเ้งบรรยากาศ่เขตนี้ก <c oughs> ะชิบไฟเนาะอือเบื้งน้ำใสๆทุกคนวินวิน เยวไปบึงนั้นอย่ามืดมาบึงนี้จะแจ้งจริงจริงแจ้งแจ้งแสงไปได้แล้วบึงนั้นทุกคนอันนี้เป็นบรรยากาศส,สดๆเนาะทุกคนอยู่ที่เดินบึงพระราหลวงบันนี้เดินบรรยากาศส,สดๆยามแรงอยู่ที่เขตเศรษฐกิจบึง่าตหลวงมาบึงนี้ก็จะประมาณนี้เนาะบึงนั้นจะเป็นตึกตัวที่เหาไป่ทยให้ทุกคนได้บึงเมื่อกีเนาะ ตึกตัวบังนี่จะก,กำลังก่อสร้างประมาณนี้ทุกคนตอนแรงมาแล้วจะมีคนมาเล่นมาเที่ยวมาย่างมาย่างออกกำลังกายหลายทุกคนเดี๋ยวเขาไปเบื้องเขตตลาดตอนนะบัดนี้ไปเบื้องเขตตลาดจะอยู่เบื้องนั่นทุกคน เขาจะออกเบิอ้องนีไปเกี่ยไปพุ่นนะเดี๋ยวไปเบิ้องเกันทุกคน,าานาการเดินทางของเขามาหนียืมมอเตอร์ไซค์เขาเจ้ามาเอ้ยต่อติดภาพเบิ้องนี่ให้ทุกคนได้เบิง้ง ผ่นใจออกกำลังกายบรรยากาศดีทุกคนลมเย็นดีต้นไม้ตัวนี้กำลังขึ้นเนาะเพิเอามาปลูกใหม่งามงามถ้ามันใหญ่มาแล้วน่าจะงามเ้าเลยเลยจะเป็นตลาดบึงท่าหลวงเดี๋ยวเขาเข้าไปบ่งบรรยากาศด้านใน เจ้าก็พักมีมันยังถือได้ทุกคนเดี๋ยวเขาขไป่นว่ามันจะถือสำไร <g oda> ตอนนี้รอท่าข้ามทางรถมาเอาไปเลยทุกคนเจ้าจิ้งคี ช่ยทานะนจ่าาะเพ็่เดนทางเขา้าเข้าบึางนี้เนาะแล้วก็โอซุนบองนั่นทุกคนดี๋ยวราอกเลือกจอดบองพระจอดสระจกักจอดสดีเนาะจอดบองนีนะเมื่อเจ้าปิดนูนะพ่อ ชั้นหนึ่งเขามา,มาสันเดียวนี่เขาจะปิดหมดเข้าไปด้านในโอ้ปิดแล้วทุกคนปิดแล้วเนาะ ปิดมือเลิทุกคนเขาไปครไปเลยเขาแหนมเข้าไปเห็น,นเขาจ้าปบภาพโปงอย่าง บรรยากาศอยู่ที่ด้านในตลาดเมืองทันหลวงนะของฟ้าสีคามนี่ก็เจอจอิ้ไขของรถอะไรวะรถสเปรดผ่อ้ด้านในยังบปิดยังหอบเป็นอเบ,บื้องเบื้องนี้ยังบปิดเล เบื้องในตัวนี้เพื่อนยังบ่นั้นเธอเดี๋ยวเขาเข้าไปเพื่อนพอดีพาทุกคนขี่อ้อมเมืองเลยเนาะเดี๋ยวเข้าไปรอบวงนิดนึงก็ดีใจเนาะทุกคนได้มาแล้ววิดแบบนี้เหมือนแล้วเขามนานมาเพื่อนเนาะเพื่อนน้าจะเตรียมเปิดในมือต่อไปแล้วปิดหมือนแล้วเขามาโลนี่เน้นขัเจ้าว่าเขาลักเครื่องอีกบ่ไดเเป็นอย่างเนาะ ก็จะมีคนขจาอยู่งามอยู่ที่นี่อยู่แต่เขาสังเกตเห็นส่วนเบื้องนั่นเนาะส่วนเบื้องนั่นยังมีคนขจาเปิดขายอยู่นะแต่ว่าเบื้องนี้จะปิดแล้วกวางใหญ่อันนี้ก็ยังปกปิดเตรียมเปิดเมื่อื่น่อ้ใหญ่ตัวนี้น่าจะเป็นห้องการทำไม โอมโครงการจะสตรตลาดบุญ oh ึงหลวงจะเห็นต the ัวแก้วใส่ยังบ้า็ยังเปิดขายอยู่ผักข้าวก็เพื่อปิดนะเพื่อนปิดจังโมงอ่ะปิดไปเปิดเทาเจ็ดโมงหมดแล้วแต่ว่ามื้อนี้มันทิศแล้วอ๋อปิดกองเมื่อกองเมื่อยังแล่ไล่คนมาอย่างยังอยู่อ๋อ มื่อนี้วันที่ปิดไว้เพนะื่อนว่าเนาะนี่ครับนี่จิตความคิออยู่เนาะทุกคนอันนี้จะเป็นมาเดิน <laughs> เดี๋ยวล่อ,อเบินกันด้ <laughs> อันนี้หมเตาโลซี่พันหนะมนาคุงมาเงน โล4,000จีดลูกอิดผัดน้อยป่ะลูกอิผัดโล5,000ขีนมึเดือวผัดปิดมดแล้วเนาะยัง่าย่างนึ่งพันอยู่กันกรดออ่ะกรด้อมอันนี้มารัดข้าวทองนี่สองพันสองพันเนาะเอเอามัดหนึ่ง กระพิอัปาัดอัอเอแล้วปิดว้เนาะฮะยอัปักอันน้ักกอัปหรอเป็นใส่มาถนะ่อะวกันยาหาเอล้องมาทำเพื่ไรลงลยูทูบมเป็นยังงบ่จะลงยูทูบเลยจ้ะสาาะสาเอาอย,ย่างใส่ หันี้น้อยกัผกซีอันนี้ก็คือกันรอผักซีบาน้อยเี้อาผักผักซีบ่มัน้อยสองพันอหอมป้อมดิคืีกันเอาหอมป้อมเอาเยพอแล้วแม่นอย่างที่เจอตัวคนที่ทำหอย ห้าพันเนาะผักซีที่พัดอันนั้นเนาะสองเขใงขอบใจ มาันนี่โลเท่าไรหร่สิบแปดเหรอโลเนื่งเ,อ,เอาเครึ่งโลได้จังหน่อยเหรอหนึ่งหรอครับหนึ่งหรอ่งพอดีเลยเอาเอาเงินหนึ่งพอจะประมาณนี้ทุกคน อนี่จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ด้วยทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามขนะ่าวสวมเนาะเดี๋ยวฮอส์สไปโอ้อกดจ่ายปีรถจากทางโอ,อกแล้วบัดน,นี้เยะอยะเยอะ โดนแล้วโอ้โคมสัตว์เลยมาเลยแม่นคมสัตว์เลยสบายดีบินเอาไปสุดยอดนะเนอะสุดยอดบ่เอายังเอาไปตัดลงยูทูบรีดชาแนลซาลาว์ก็ซาลาวก็ได้ซาไทยก็ได้ขขอบใจ